สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังลำดวนช้างไทยค่ะ วันนี้ลำดวนเดือนเพ็ญอยู่กับควาญจ๊อด แล้วก็มีบอดี้การ์ดด้วยนะคะข้างหลัง หน่อยมันซื้ออย่างหน่อย ทูน่านะคะ วันนี้ทูน่ามาช่วยควาญจ๊อดนะคะ อาบน้ำให้เดือนเพ็ญกับลำดวน ทักทายหน่อยฮู้
No, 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 no,
No no no
no, no, no.
นานแล้วนะคะ สองเชือกนี้ที่ไม่ได้อยู่กับควาญจ๊อดเนื่องจากควาญจ๊อดทำงานนะคะ วันนี้ก็ควาญจ๊อดก็ทำงานอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้มาช่วยพ่อควานนะคะ มาช่วยคุณตานะคะ อาบน้ำให้ช้างคุณตากับยายไปตัดหญ้าค่ะ วันนี้ก็เลยได้อาบน้ำแต่เช้าอีกแล้วหนาวอีกแล้วนะคะ ยืนนิ่งให้อาบนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนจ้าถอยลูกเดี๋ยวเหยียบขี้ตม ถอยด่วนถอย อาบน้ำดีๆ
ดวนน้ำไม่ดี
ด่วนอาบน้ำดีๆนะยายด่วน อย่าดื้อนะ
จัดนะ จัด จ้า จัดตัวให้กูบ้าง
อืม ทูน่าไปหาไก่แต่เขาเดี๋ยวทูน่าเดี๋ยวเขากัดดีดโซนเอา ถ้าอย่าเข้าไปลูกเดี๋ยวเหยียบโคลนภารกิจช้างตกงานก็ไม่มีอะไรนะคะ ช่วงเช้าก็อาบน้ำกินอาหาร แล้วก็กินอาหาร แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็กินอาหารเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีงานทำเนาะ ใช่ล่ะหนูทูน่าไปไหนแล้วลูก ไหนหนูไปเรียกทูน่ามาสิลูกไป ทูน่าอยู่ไหนเดี๋ยวเดินเพนจะส้นหลังเอา
ข้างไว้ไหน พี่จ๋า
จ๋า
ข้างไว้ไหน
ช้างไปไหน
ข้างจุดบ้าน
ช้างอยู่บ้านช้างอยู่บ้านเหรอลูก ช้างยังไม่มา เขาอยากล่างเอาล่างเขียวเขาเนาะ
แม่แม่เอาหน่อย แม่
จ้า
แม่แม่ ไอ้แม่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้
เออ มาเพนมา
พี่มา
เพนมา ถูหน้าเอานี้เด้อ เพนมันเห็นแล้วนะ ทูน่าอย่าไป
ทูน่าจะอะไรทูน่า
แฮ่แฮ่แฮ่
นี่นี่
เออ
ช่วยอาบน้ำก่อน
เขายกขาแล้วนะเองนะ <coughs> สะดุ้ง
หาแม่
เช้าเช้าแสงก็
แม่
เริ่มพระอาทิตย์ขึ้นแสงก็ไม่ค่อยดีนะคะ ยอจะย้อนแสงหน่อย ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ แม่แม่ที่ติดตามรับชมคลิป หนูจะไปไหน
อุ้ย
หนูจะไปไหน ไปไหนลูก จระเข้จระเข้ยังไม่ตื่นเลยเช้าขนาดนี้ ดูยายเพนซี่นั่นทำอะไร
ไม่น่า
เออคันตูดอีกแล้วนั่น
พี่นะ
มาเร็วมาเร็ว อาบน้ำเสร็จก็ไปกินหญ้า เฮ้ยดวน แหมไปยังทางนั่น ไปแล้วนะคะ เรือนเพนกับทูน่ากับควานไปฝั่งนี้ แต่ยายดวนลอยไปนู่นแล้ว พายายดวนไปกินหญ้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ